เป็นที่รู้กันดีครับบรรยากาศการแข่งขันการดื่มเบียร์ลีโอและทานหมูหัน รับสมัครผู้เข้าแข่งขันวันนี้สี่อัตราครับผม ส่งตัวแทนมาเลยครับผม สี่อัตราครับผม เชิญครับเชิญครับแข่งได้ครับเรียนเชิญครับผม สี่อัตราเท่านั้นนะครับผม มีรางวัลแน่นอนครับผม เชิญครับผมขอเป็นชาย ชายสองหญิงสองละกันอ้าวเรียนเชิญครับเดินขึ้นมาด้านบนเลยครับเดินขึ้นมาด้านบนเลยครับผม ส่งตัวแทนที่โต๊ะมาเลยนะครับผม มีรางวัลแน่นอนเนาะ ค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันศุกร์สุดหรรษา เรียนเชิญครับยืนอยู่หน้าโต๊ะเลยครับผม ด้านนี้ก่อนเลยครับ มาแล้วครับผม อ่าใจเย็นใจเย็น พร้อมนะ อ้าวเชิญเจเจเชิญมาคน ดีเจมุกแป๊บนึง ดีเจมุกแป๊บนึง อันนี้สองคนเหรอครับ คนเดียวครับ อ่ะอ๋อมาเป็นเพื่อนกันอ่ะอันนี้ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนโอ้ขอแสดงความเสียใจให้แก่คุณพี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย นี่ครับผมคือโฉมหน้านะครับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับทีมงานร้านหมูหันทุกๆร้านในงานนี้ครับและขอบพระคุณไปถึงคุณพี่ต้อยนะคุณมงคลแก้วสายนะครับผมวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ต้อยด้วยนะครับวันนี้ และนะขอบคุณทีมงานลีโอเบียร์ด้วยแล้วกันเนาะกับบรรยากาศการดื่มด่ำเบียร์ในค่ำคืนนี้ครับ พร้อมไหมครับผม กติกาฟังนะครับผม กติกาฟังนะครับอันดับแรกเลยแกะกล่องเลยนะฮะเพื่อความไวนะครับแกะกล่องหมูหันเลยนะครับผม หมูหันเราชั่งมานะครับ หมูหันเราชั่งมานะครับเพราะฉะนั้นทุกกล่องบนโต๊ะนะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับ กติกามีอยู่ว่า หมูหัน หมด เบียร์หมด ใครหมด คนแรกเป็นผู้ชนะนะครับผม ส่งแรงเชียร์แรงใจขึ้นมาบนเวทีด้วยนะฮะว่าไงครับ อะไรนะฮะ ถ้ากระดูกกระดูกละเว้นครับผมอุ้ยคนอะไรจะกินกระดูกหมูเนี่ย
กินกระดูกอะ
อืมละเว้นสิลูกเออหนูไม่ต้องกลืนเข้าไปหรอกลูก พร้อมไหมครับ ด้านหน้าเวทีพ พร้อมไหมครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจด้วย โต๊ะไหนเชียร์ใครอยู่ส่งแรงเชียร์แรงใจด้วย ถ้าพร้อมแล้ว บรรยากาศการแข่งขันทานหมูหันพร้อมกับเบียร์รีโอ ฟังกติกานะครับผมย้ายใจเย็น ฟังกติกานะครับหมูหันหมดเบียร์หมด คนแรกเป็นผู้ชนะมีรางวัลแน่นอนครับผม ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม ดูนะครับเทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ คนแรกนะครับเริ่มจากการดื่มเบียร์ไปก่อนนะฮะ คนที่สองกินพร้อมกันเลยนะครับเจ๊คนที่สามติดคอแล้วฮะเอาเบียร์ซดแล้วฮะติดคอแล้วฮะ เอาเร็ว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 เฮ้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  เฮ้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  มางานนี้แล้วต้องอิ่มครับผมขอบคุณทีมงานร้านหมูหันทุกร้านด้วย ขอบคุณทีมงานลีโอเบียนะครับ ตัวเก่งของเรานะครับผมเสื้อเขียวนะครับตัวเก่งของเรานะฮะเสื้อเขียว เอาแล้วเอาแล้วอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับผมชิ้นเดียวไม่พอครับพี่เสื้อเขียวจัดไปเลยสี่ชิ้น กระดูกขายออกมานะครับไม่ต้องกลืนเข้าไปนะฮะ รถร่วมอยู่ไกลนะฮะ พร้อม หมดแล้วครับผม ขอบคุณครับเอาผู้ชนะก่อนนะครับ ผู้ชนะออกมาก่อนนะครับผม ดีอกดีใจ อะไร มาครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ มุกก่อนครับดีเจมุกหน่อยครับ สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะครับผม เอ่อชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อยี่ครับผม
ชื่อยี่นั่งอยู่โต๊ะไหนครับผม
เนี่ยครับพี่
อ๋อนั่งด้านหน้าเลย ทานเก่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทานหมูหันหรือทานเบียร์นะครับ สีดำกับสีขาวน้องชอบสีอะไร
สีเหี่ยวครับพี่
สี สีอะไรนะ
สีเหี่ยว
สีเหี่ยว อ่าโน่น โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวค่อยไปเสียวไอ้คนนั้น สีดำแล้วกันครับผมรับไปเลยนะครับรางวัลในวันนี้นะครับเสื้อลีโอเบียสีดำนะครับผมเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่าเขา เจ๊เขาเลิกแข่งแล้วเจ๊ ยังไม่เลิกดื่มอีกนะขอบคุณผู้ชนะด้วยแล้วกันครับยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าสำหรับท่านที่ เราจะไม่เรียกว่าเป็นผู้พ่ายแพ้แล้วกันแค่ท่านเดินขึ้นมาด้านบนท่านก็ชนะแล้วชนะใจแล้วนะครับผม อันดับแรกนะครับเอาหนังยางรัดกล่องหมูหันก่อนครับผมรางวัลที่ท่านจะได้กลับลงไปวันนี้นะครับหนังยางรัดหมูหันก่อนนะฮะเออรัดก่อนนะครับผม อ่าเบียร์อ้าวเบียร์ดื่มนะครับดื่ม เดี๋ยวได้นะครับอ่าเบียร์นะอ่า
เดี๋ยวไปกินข้างล่าง
อ่ารัดหนังยางให้เรียบร้อย นะฮะ ได้ครับได้ครับ ได้อยู่แล้วสำหรับพี่ ได้อยู่แล้วครับพี่ ได้ครับพี่เอ้าเพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้น้อยหน้ากันแล้วกันเนาะเอ้าสำหรับคนขึ้นมาประกวดรับเสื้อไปคนละตัวเลยแล้วกันครับผมเสียงปรบมือหน่อยครับ และสำหรับหมูหัน และเบียร์ที่เหลืออยู่นะครับลงไปทานที่โต๊ะท่านได้เลยครับผมขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณด้วยกันนะครับ สี่ท่านที่ขึ้นมาเขาเรียกว่าแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับผม
ติดลม
ฮะ
ถือมากินข้างล่าง
ไม่ได้บอกว่าได้ตังค์อ่ะ อ่ะเจ๊เฮ้ยไปกินข้างล่างเจ๊
หายหมดเลยกันอ่ะ
ตายแล้ว อ่ะทีมงานทีมงาน ทีมงานครับผมเคลียร์พื้นที่หน่อยครับ
เอาเบียร์ลงมาด้วยเอาเบียร์ลงมาด้วย เอาลงมาแล้วไม่เอาไม่เอา